เอ้ยบอกกับมุกมากันคนหนึงโอ้โหนายนายนายเห็นไหมเนี่ยมากันนี่นาย
ไอ้นาย นายนายมากันหน่อย
นายตามตุดมานาย นายตามตุดมาสวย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  สวยสวยสวยนายนายเล่นไปนายเล่นไป นายเล่นไป
ไหนไหนไหนตอนนี้ชุบเอง
สวย
ตายตาย
เฮ้ยสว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 ย
ขอโทษค่ะ
อ๋อบอกบอกเฮ้ยสวยสวยสวย เฮ้ยสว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 ย
มันไม่ตายได้ไงอ่ะ
เออมันโปพี่มันโป
ไม่ตายไอ้เหี้ยเขาไม่ต้องชูเพื่อนพี่ต้องปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เออกูรู้รู้แล้วรู้แล้วน้อง
เอ้ยลองไปเองสวย
มองมอง
ข้างหลังมาข้างหลังมาพี่จะเบียด
พี่ปั๊ม
ไม่สนไม่สนไม่
ไม่สนเพื่อน
ปั๊ม
สนไม่สนไม่สน
ระวัง
เฮียอะไรมึงเฮียมึง เฮียอะไรมึงเฮียอะไรมึง แต่มันก็มาโมงไม้กูเหมือนเดิมอะ
ไอ้บอกกูเคารพกูมันผู้พัน
นายอยู่มันอยู่ได้
เธอบอกเธอชอบตอนยังเจพ่นควัน
นายชุบเลย
I'm trying to fuck แต่แฟนมึงอยากจะตั้งครรภ์
ตายนะตายนะ
yeah เขาแบ่งร้อย I'm trying to get this แบงค์พัน
เฮ้ยเฮียเยอะจังวะ
yeah เอาเงินมามัดรวมกันเป็นแบงค์
ตาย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 
สวยสวยนายนายนายมึงเห็นกูตาย ไหมนาย
I was on the block in the
แล้วชุบแล้วชุบนายไป
กลางถนน
band
ตีนายไปตีนายไปตีแล้วชุบ
making alcohol I'm trying to pour me a four
สวยบางมดสวย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
sip I don't fuck with แสงโสมเมาแล้วก็นอนพวกกูไม่ได้หักโหมรักสุขภาพไปไป
ตายที ห่วย
smoking ผักคงดีไซน์ในเสื้อผ้าที่กูเอามาผสมสาวมึงอยู่กับกูอาจจะทำมึงสับสนเชื่อกูปรุงยามันก็เล่นแรปแรชาติปีนี้ไม่ธรรมดาเพราะเอาไว้มาอาละวาด Go too hard คนเขาบอกว่าเกินคาดชาที่กลับมาจากที่เธอเคยเมินหน้ายืนยังใจซีซัน I don't wanna hear no reason เคยแม้แต่ที่จะคิดสัน I'm in the foreign ไม่ใช่นิสสัน ไอ้บอกทูเคารพกูมันผู้พัน เธอบอกเธอชอบตอนยังเจพ่นควัน I'm trying to fuck แต่แฟนมึงอยากจะตั้งครรภ์ yeah เขาแบ่งร้อย I'm trying to get this แบงค์พัน yeah เอาเงินมามัดรวมกันเป็นแบงค์รู I was on the block in the band ไม่กินแอลกอฮอล์ I'm trying to pour me a four yeah. Let me sip serve I don't fuck with แสงโสม yeah. I'm fucking with the baddest bitches in the city I've been stacking bank เท่าปี now making million I'm a big gripper มึงแต่งตัวแค่พอเป็น พี ที I'm a big C but you don't know nothing about it Spend a lot of money on clothes but I ain't gonna spend it on a hoe มึงกำลังจะได้เป็นลูกคม เด็กๆร้องไห้ขี้มูกโป่งตัวไป in the day กูต่ำตม Now we drip ไปจนลื่นล้มไม่เคยลืมสักทีว่าคืนวันนี้คืนคงยังมีแสงไฟให้ I can see ตอนมืดมนเธออาจต้องใช้เวลาเป็นปีถ้าหากจะลืมพ้องคนเคยบอกว่ากูไม่ดีตอนนี้มาชื่นชมกูมันผู้พัน เธอบอกเธอชอบตอนยังเจพ่นควัน I'm trying to fuck แต่แฟนมึงอยากจะตั้งครรภ์ yeah fuck แบงค์ร้อย I'm trying to get this แบงค์พัน yeah
ฮะกูโดนอะไรอ่ะ
เอ้ยขอโทษ
โดนไม้